สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์วันนี้เราจะพาไปเที่ยวงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติกันครับ สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ ซึ่งก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ 16 ที่ผ่านมานะฮะวันนี้วันที่ 27 วันอาทิตย์ ตอนนี้กี่โมง 2:30
ใช่
จบรายการนี้ อย่าเพิ่งออกไปฮะ ดูรายการต่อไปด้วยฮะ
ไม่ออกไปแล้วจะไปซื้อกันตอนไหนแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อ้าวเขาถึง้กี่โมงเขาถึงกี่โมงถึง
พี่น้องเอ ย
2 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
2 ทุ่มมันไม่มาแล้ว
แล้วไม่เอากลับไม่ใช่เหรอ
อืม
ยิ่งใกล้จะหมดเวลาเขายิ่งลดราคา
ไม่ น่าเป็นความเข้าใจผิดๆนะฮะมีแต่ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เขาเอากลับมาเลย
จบรายการนี้แล้วรีบออกไปเลยนะฮะ
มันไม่เอา เรียนหลังมั้ง50%
มันบูดแล้ว
หนังสือไม่บูดนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือทุกเล่มเอากลับแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคือคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสก็รีบไปกันนะครับเพราะว่างานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติของงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติของเราเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงในวันนี้นะครับ
ภายใน 2 ทุ่ม
ใช่
ประมาณนั้นนะหลังจากนั้นเขาจะรีบขนกลับกันแล้วครับ
ก็ไปก่อนก็ดีครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไป
สั่งซื้อได้
สั่งซื้อได้เลยเพราะว่าเขาจะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับทุกอย่างเหมือนกับในงานทุกอย่างนะครับรวมทั้งการจัดส่งของเราเนี่ยซึ่งจะจัดส่งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยฟรีครับเพราะว่าไม่ว่าจะซื้อกี่เล่ม5เล่ม10เล่มเคย ครั้งที่แล้วนี่มีคนซื้อตั้ง30กว่าเล่ม นะฮะ
โอ้โห
30 กว่าเล่ม
ใส่ลังเลยนะอาจารย์
เป็นลังเลยเขาส่งเป็นลังเลยผมเซ็นเองกับมือเซ็นไปใส่ลังไปรับตังไป
อืม
ก็เป็นเรื่องอะไรที่คึกคักน่าดูแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเห็น อยากไปเจอกับผมนะครับรับประกันได้ว่าผมอยู่ตั้งแต่ตอนนี้รายการนี้ออกนี่ผมก็อยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้วเพราะว่านี่เป็นรายการอัดเทปล่วงหน้าประมาณ3เดือนนะครับ ก็เหตุการณ์ต่างๆ
จะอยู่ถึงกี่โมงอาจารย์ วันที่27นี่จะถึงอยู่ถึง
ผมอยู่ถึงค่ำ
อ่า
อยู่ถึงเลิก
27 นี่อยู่ถึงเลิกเพราะ
น่าจะทัน
วันสุดท้ายฮะวันสุดท้ายก็ต้องปั๊มยอดกันหน่อย
ว่า ใช่ไม่ตอนจบสัก6 โมงก็หนีแล้ว
อ้าว
หนีไปเดินเล่นมันสิพี่ผมก็ต้องซื้อเหมือนกัน
ไว้
เพราะฉะนั้นไปเจอกันนะครับใน
หนังสือ
งานมหกรรมหนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับบูธของเราก็อยู่บูธ
โซนซีน
M01
อืม
โซน CM01 นะฮะก็หาไม่ยาก
C1 ฮะ C1 ฮะไม่ยากนะครับ
นะฮะเดินลงบันไดปุ๊บก็เจอเลย
ครับ
นะครับก็จะพบกับนักเขียนเยอะแยะมากมายในงานนี้เนี่ยนอกจากหนังสือของอาจารย์ธรที่เป็นหนังสือใหม่3ปกอย่างที่เราบอกกันไปนะฮะตามรอยทางรักว่าด้วยเรื่องของเยอรมันและบาวาเรียเนี่ย เดี๋ยวพี่เล็กโชว์ปกให้ดูหน่อยฮะ
เล่ม
ออก 2เล่มนะฮะตามรอยทางรัก
อันนี้เล่มหนึ่ง
สองเล่มมา
อีกเล่มหนึ่งเป็นปกโชว์ด้วยฮะ
อีกเล่มหนึ่งจะเป็นไอ้นั่นหน่อยนะครับ
ของจริงออกแล้วแน่นอนนะครับของจริงออกแล้ว
อ่าฮะ
วันที่
แน่นอน
พอดี
คุณผู้ชมดูรายการอยู่ตรงนี้เล่มที่เป็นกระดาษนี่ก็เป็นเล่มไปเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ก็2เล่มว่าด้วยเรื่องของเยอรมันและยุโรปและอีกเล่มหนึ่ง ก็คือเรื่องของพาลูกเที่ยวสไตล์อาจารย์ธร
ผ่อน
ใช่ครับเล่มนั้นยังไม่มีแม้กระทั่งปกนะครับแต่ก็ออกแน่นอนถึงวันที่27เนี่ยได้อ่านแล้ว
นะฮะ ในงานเห็น
นะครับ
แล้วก็ยังมีหนังสือใหม่ๆอีกเช่น นี่
หมาฮะ
In Love อลเวง
โชว์สิฮะไม่ใช่ดูตัวเอง
อ๋ออาจารย์ก็อยากดูเหมือนกันผมเพิ่งเห็น
ดูซะก่อนว่ามันเป็น
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครั้งแรก
หนัง
ฮะ ปกนี้ฮะเป็นหนังสือของคุณบก.อูฮะ สุวิชาเพียราชนะครับก็เป็นคนรักสัตว์เขียนเกี่ยวกับเรื่องของ หมามาหลายเล่มแล้วนะฮะนี่ก็คือเล่มล่าสุดว่าด้วยชื่อเรื่องอะไรนะ Lucky in Love Cho Cho
ลักกี้
ใช่ป่ะ
เฟนเฟนซี่
Lucky in Love นะใครคิดว่าหมาจะ เติบใหญ่เป็นหนุ่ม ได้ ทุกคนก็ต้องคิดว่าหมาใหญ่เติบใหญ่เป็นหนุ่มได้นะครับผมฝากบอกบก.อูด้วยนะครับ เมื่อเจอสาวบานสะพรั่งอย่างไม่นึกไม่ฝันเรื่องราวควรโรแมนติกแสนหวาน แต่ในความเป็นจริงกลับเต็มไปด้วยการต่อสู้และการกัดกัน
ก็หมามันก็ต้องกัด
แสดงว่าเลี้ยงหลายตัว
นะใครที่ชอบเลี้ยงสุนัขก็ไปดูกันได้
ผมแต่งเอาเองไปเลย
อ๋อ
เล่มล่าสุดของบก.อูนะฮะในงานก็จะมีแล้วเหมือนกันและอีกเล่มหนึ่งที่ตอนนี้เราไม่มีแม้กระทั่งปกมาให้ดู เพราะว่า ยังอยู่ในกระบวนการผลิตของคุณรุ่งมณีเมฆโสพลเล่มใหม่ฮะ
โอ
ไม่ต้องโฆษณาหรอก
้
โฆษณาหน่อย
ไว้เตรียมพบแล้วกัน
ชื่อหนังสือเท่มากฮะสุภาพสตรีหมายเลข0
ผมเคยอ่าน
อ๋อ
อ่านเป็นยังไงฮะ
เพราะหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามีชื่อหนังสือเล่มอย่างนี้มาก่อนหน้านี้
จริงเหรอแล้วคุณรุ่งมณีรู้หรือเปล่า
คุณลุงมณีอาจจะไม่ทราบก็ได้แต่ผมทราบ
สุภาพสตรีหมายเลข0เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรหมายถึงว่าของคุณรุ่งมณีเนี่ยได้รู้เรื่อง
ผมไม่รู้ผมก็เข้าใจว่าไปเกี่ยวกับเจ๊คนหนึ่งอะ
อืม
เจ๊รุ่งเนี่ยเหรอ
เจ๊อะไรสักเจ๊ผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่ได้เป็นคนเขียน
หมายเลขศูนย์ไง
ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะสำหรับเล่มล่าสุดของคุณรุ่งมณีชื่อนี้ก็การันตีได้แต่ละเล่มกว่าจะออกมาได้นี่ใช้เวลากลั่นกรองกันเป็นปีเหมือนกันไม่เหมือนนักเขียนบางคนฮะออกปีละ
อือฮึ
3-4 เล่ม
ปีหนึ่งสามสี่เล่มนี่
ถ้า
ฮะโอ้
5 เล่มเลย
นี่
และ
ยังค้างอยู่นะเนี่ย
นะอันนั้นของคุณรุ่งมณีเมฆโสพลสุภาพสตรีหมายเลข0ไปเจอได้ในบูธของสำนักพิมพ์ผู้จัดการนะครับเลขเล่มหนึ่งนี่เล่มนี้
อืม
โน่เล่มนี้สำคัญมาก
สำคัญครับพระเครื่องสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ของประเทศไทยนะฮะหนังสือเป็นที่ระลึกในวาระครบ100
อุ้ย จอมันเดียง
ปีสมเด็จ ญาณ นะครับซึ่งก็จริงๆเล่มนี้เนี่ยเมื่อตอนต้นเดือนตุลา
สามารถเปิดให้ดูได้แล้วด้วย
อือหืออันนี้ของจริง
เมื่อตอนต้นเดือนตุลานี่คนเข้าไปหาซื้อกันมากนะฮะเพราะว่า ในหนังสือจะเป็นเรื่องราวประวัติของสมเด็จพระสังฆราชรวมไปถึงพระเครื่องรุ่นต่างๆที่วัดบวรนิเวศวิหารจัดสร้างขึ้นนะฮะมีครบทุกเรียกได้ว่าครบแทบจะครบทุกรุ่นทุกพิมพ์ก็ว่าได้
อืม มีทั้ง มีเหรียญมีเนื้อชิน
อ่าฮะ
เนื้อผง
เยอะแยะไปหมด
ครบเลย
ทั้งเหรียญทั้งพระหล่อพระผง
พักกริง
พระเครื่องพระบูชานะฮะ
อืม อืม
มีครบทุกพระจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับแน่นอนว่าควรจะเป็นสมบัติติดห้องพระของทุกท่าน
แม้ว่ายังไม่มีองค์พระก็ตามก็มีเล่มนี้ก็ได้ก็เหมือนกัน
ก็ ถ้าใครจะส่อหา
ได้มั้ง
ใน
นี่
อ๋อนี่ผมชอบ
เล่มนี้
ถ้าใครจะส่อหานี่ได้เป็นประโยชน์เลย
นี่ เป็นเหรียญทรงผนวก
มี
มีป่ะผมว่าอาจารย์ธรก็มี
มี
ที่บ้านอ่ะ
ผม ไม่รู้ไม่เคยค้น
ต้องค้นสิค้นดู
เดี๋ยวนะฮะเป็น
เดี๋ยว
คือเหรียญทรงผนวดเนี่ยอย่างเหรียญ
เหรียญ
เนี่ยนะฮะที่ผมจับอยู่เนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่มีการสร้างขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งแต่เป็นการสร้างครั้งแรกเมื่อปี 2508 ในนี้เขาจะมีรายละเอียดบอกไว้หมดมีกี่เนื้อมีขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ ปัจจุบันก็จะมีการสร้างขึ้นมาหลายๆครั้งโดยใช้ประมาณเหมือนกับว่า พิมพ์คล้ายๆแบบพิมพ์เดิม แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดจุดตำหนิแตกต่างกันออกไป
อ๋อ จะได้รู้ว่ารุ่นเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนจะ
แต่ปีไหนสร้างใครสร้างสร้างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็รายละเอียดมาดูได้จากหนังสือเล่มนี้นะฮะ
ตำหนิไว้
ครับ
ราคาสำหรับแต่ละเล่มเนี่ยวันนี้เราบอกไปหลายเล่มเราไม่ได้บอกราคาแล้วกันแต่เอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจจะซื้อนะฮะสามารถโทรศัพท์ไปได้ที่ 082-782-8353 และ 082-782-8356 นะครับทั้ง2เบอร์นี้จะมีเจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่ถ้าโทรไปในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยหรือภายในวันนี้ก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นเดียวกันกับที่ขายอยู่ในงานมหกรรมหนังสือด้วย
ครับซึ่งอย่างน้อยสุดเนี่ยเราลดไม่ต่ำกว่า 20%
ครับ
แล้วถ้าเกิดซื้อเยอะ
แถมมะนาว
ลดไปอีก
มะนาวนี่ไม่ใช่เท่าไหร่ยังแถม
โอ้โห นี่ยังเสียวอยู่เลย <laughs> เห็นมะนาวแล้วผมยังแต่เงี้ยวแต่เงี้ยวอยู่
เห็นไหมมันดู
แถมขึ้นมาเมื่อ
สด ดู น่ากินขนาดไหน
<laughs> อร่อยด้วย
ผู้ที่ซื้อเยอะที่สุดในงานเนี่ยเราจะแถมหมา
หมาอะไร
ลักกี้
เนื่องจากคุณสุวิชาพยายามจะหาที่ปล่อย
ใช่ครับ
อยู่นานแล้ว
ตอนนี้รู้สึกรำคาญมากครับว่าวิ่งสเปะสปะได้ไปหมดยังไงก็ตามนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะกรุณาสนับสนุนสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือถ้าเกิดไม่อยากสนับสนุนสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็สนับสนุนดร.ธรก็ได้นะครับก็คือระบุไปให้ตรงเลยว่าของพี่ลุงไม่เอา
อืม อืม
เอา
<laughs> ใครๆก็อยากอ่านอาจารย์ผม
นะฮะ
คุณลุงมณี
เพราะ
ก็
นี่
ปกติพี่ลุงเขียนหนังสือ
วางปั๊บคนซื้อ
การเมืองประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะซีเรียสแต่ถ้าดูจากหนังสืออันนี้แม้ว่าจะเป็นชื่อเกี่ยวกับว่าเป็น
อืม
หนังสือเกี่ยวกับการเมืองแต่เป็นสุภาพสตรีหมายเลขศูนย์นี่มันมีอะไรต้อง
อืม ต้องตามไปดูต้อง
เดี๋ยวต้องไปเปิดซะหน่อยละผมยังไม่เห็นต้นฉบับเลยด้วยซ้ำนะวันที่เราบันทึกเทป
ยังไม่ได้พิมพ์เหรอฮะ
พิมพ์แล้วเขาบอกพรุ่งนี้เสร็จ
อ๋อเหรอโอ้โหหนังสือนี่มัน
นี่วันนี้เราบันทึกเทปกันในวันพุธที่2ตุลาเทปนี้จะไปออก 27 เลยนะ
ของพี่ลุงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีรูปไงไม่ยุ่งยากเขามีแต่ตัวหนังสือพิมพ์ง่าย
สาระเยอะ
ใช่ <laughs> ของอาจารย์นี่มันมัวแต่
อ้าวผมต้องทำนู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมพาลูกเที่ยวนะครับเล่มนี้ผมว่าเด็ดมากเพราะว่าเหมาะสำหรับ
เลือกสีรูปอะไรนี่มันช้า อืม
คุณผู้อ่านทุกครอบครัวรวมทั้งคุณผู้อ่านที่ต้องการจะไปงานแต่งงาน
มุกนี้เคยใช้แล้วเนี่ยฮะหนังสือประเภทแบบว่าเอาไปฝากคู่บ่าวสาวในงานแต่งงาน
ไม่เคย ไอ้นั่นเป็นโรแมนติกไอ้
ก
อืม
นั่นไปฮันนีมูน
็นั่นไง
อันนี้แบบท้องก่อนแต่ง
<laughs> วางแผนล่วงหน้า
คือยังไงคุณก็ต้องมีภาระเลี้ยงลูกในอนาคตแน่นอนเพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปเป็นคู่มือ
อืม
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าเบื่อมากสำหรับการที่คุณผู้อ่านหรือคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะได้ไปเยี่ยม เพื่อนๆที่หรือญาติพี่น้องที่เพิ่งมีลูกเนี่ยจะมีปัญหาว่าจะเอาอะไรติดมือไปบ้างดีวะทองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ก็มันแพง เรื่องของสำลีอย่างเงี้ยมันก็โหลเฟ้ยใช้แป้งอย่างเงี้ยโอ้
ก็ชุด แป้งไม่ใช้
อืม
มันฟองน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก้อนตั้ง 700-800 นะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือพาลูกเที่ยวเป็น
โทษนะฟองน้ำอะไรมันก้อน700-800
ทางเลือก ฟองน้ำธรรมชาติฟองน้ำแท้ไม่เคย
ฟองน้ำแท้
โอ้
ใช้น้อง
ไม่ได้ใช้ผมใช้มือเนี่ยแหละฮะ
ทำจากฟองน้ำใต้ทะเลลึก สาม
โยด
สามหยด <laughs> เอาแค่30 เมตรพอ
<laughs> มันจะไปลึกได้ไงพี่เล็ก ยังไงก็ตามนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยพาลูกเที่ยวก็เราออกแบบไว้ตั้งแต่คุณเที่ยวตั้งแต่ท้อง จนลูกเพิ่งออกลูกเพิ่งคลอด1 เดือน2 เดือน3 เดือน5 เดือน6 เดือน1 ปีเรามีรายละเอียดไปหมด
อันนี้เขียนจากประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงแน่นอนเพราะผมคุณพ่อพาผมเที่ยวตั้งแต่ผมอายุ6 เดือนกับ6 วัน
เดี๋ยวเขียนจากประสบการณ์ที่คุณพ่อพาเที่ยวหรือว่าประสบการณ์ที่อาจารย์พาลูกเที่ยว
ได้ทั้งอย่าง2 อย่างอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์ผมทำได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดมีทั้งลูกซนลูกไม่ซน
อืม
ลูกโซนทำไง
ใช่ลูกซนนี่สำคัญลูกไม่ซนเนี่ยเลี้ยงง่าย
ตบ
อุ้มไปจูงไปเขาก็ตามนะ
วางตรงไหนก็อยู่
อย่างนั้น
ลูกซน
ตรงนั้น
ไม่สนุกเพราะว่าลูกไม่วิ่งหนีไปไหน
ใช่
เราจะมีเรื่องของลูกวิ่งหนีหายไปลูกหายในห้าง
เออ
อะไรประมาณอย่างนี้จะมีหลายรูปแบบนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพาลูกเที่ยวในประเทศไทยอย่างเดียวจริงๆประเทศไทยนี่เขียนเพราะว่า เขียนอยู่ระดับหนึ่งแต่มีของต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่น สำหรับคุณผู้ชมที่จะไปญี่ปุ่นอาจจะไม่มีลูกหรือยังไม่ได้พาลูกไปจะเอาหนังสือนี้ไปดูเซอร์เวย์สำหรับลูกคุณผู้ชมก็อย่างได้เพราะว่า
แต่ บางคนอ่ะอย่างผมอาจจะถามว่าลูกอาจารย์เด็กผู้ชายอ่ะ ก็เลี้ยงแบบเด็กผู้ชายมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของเด็กผู้หญิงหรือเปล่า
เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงรู้แต่มีสมองนะฮะ
ก็แง่ละฮะแต่ว่าความซนมันไม่เหมือนกันไง
มันไม่เกี่ยวนี่มันไม่ใช่หนังสือเลี้ยงลูกให้สอนไม่สอนมันเกี่ยวกับว่าการพาลูกไปเที่ยวเนี่ยเราจะให้สาระความรู้อะไรกับลูกแหล่งท่องเที่ยวที่ผมได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วว่าแหล่งท่องเที่ยวอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ
อืม
เด็กวัยนี้นะในประเทศเมืองไทยเป็นยังไงเมืองนอกเป็นยังไงพาไปที่ไหนอย่าไปนิวซีแลนด์เนี่ยรู้ไหมไปที่ไหนผมเขียนรายละเอียดเป็นเคล็ดลับไปหมดเล่มนี้ออกแบบแบบเคล็ดลับ
สมมติผมจะพาลูกสาว1 ขวบสัก1 ขวบอ่ะ เริ่มพาไปเที่ยวเนี่ยสักกี่เดือนถึงจะพาออกไปได้
ก็จริงๆไปได้เดือนหนึ่ง
<laughs> อย่าโหดนักเลยลูกปรับตัวไม่ทัน
เอาจริงๆดิ
ไปโรงพยาบาล
เอาจริงๆ
มีหมดเราเขียนรายละเอียดไว้ก็แล้วแต่จะเที่ยวเดือนกี่เดือนด้วย
ไม่
เด็กที่เขาเริ่
ผมเที่ยว
มเห็นแล้วเริ่มจำได้เนี่ยสักเท่าไหร่
คือต้องเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกผมชัดเจนอยู่แล้วว่าอย่างแรกสุดเนี่ยห้องในกรุงเทพมันไม่เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการเลี้ยงลูกหรอกควันพิษก็เยอะแอร์มันก็ไม่ได้กรองควันพิษติดเครื่องกรองอากาศไปก็
อืมอืม
เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องการจะพาลูกไปสูดอากาศแล้วก็การพาลูกไปเที่ยวนี่ไม่ใช่ให้ลูกรับรู้หรืออะไรลูกเด็กไปยังไม่รับรู้ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ไปเที่ยวเห็นนู่นเห็นนี่แล้วเกิดความสบายใจมีอารมณ์มีความรู้สึกดูทะเลซัดสัตว์
เหมือนกับ ยังไงก็ต้องพาลูกไปเพราะว่าลูกเกิดมาแล้ว
ก็ไม่เอาลูกไปจะ มันมีเคล็ดลับอยู่ด้วยว่าทำไงถึงจะทิ้งลูกไว้กับบ้านได้อันนี้ผมก็มีเขียนผมทำประจำ
ก็อย่านอนหลับ
เฮ้ยมันมีวิธี
ฝากคนนู้นคนนี้เลี้ยงไง
มีกระทั่งเขียนว่าทำไงให้ลูกไปขอเงิน pocket money จากคุณย่าคุณยาย
อืม
ผมเตรียมไว้หมดเพราะฉะนั้นทุกรูปแบบที่เหมาะสำหรับการพาลูกเที่ยวในยุคของทุนนิยมเนี่ย เราจัดไว้หมดมันไม่ใช่หนังสือวิชาการแบบจ๋านะฮะคุณผู้ชมที่รู้จักอาจารย์ธรดีก็คงจะเข้าใจ
เล่มนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันในงานมหกรรมหนังสือด้วยนะฮะเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 26 เราคุยกันไปว่าไงบ้างฮะ
ก็มีคนติดตามเยอะเลยนะ
เราบันทึกเทปกันวันที่ 2 เหตุการณ์นั้นยังไม่เกิดเลยช่วยมโนหน่อยฮะว่ามันเป็นยังไง
อ้าวแล้วจะจัดรายการศาสตร์พยากรณ์ทำไมตั้งนาน
มันไม่เหมือนกัน
เหมือนสิวะไม่เหมือนได้ไงศาสตร์พยากรณ์มันก็ต้องพยากรณ์ได้
มันจะเป็น อันนั้นมันพยากรณ์
อันนี้เขามีสติอยู่เพราะเขาพูดประจำในงานเขาจะรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้
วันนั้นเราจะพูดอะไรกันวันที่ 26
พูดอะไรก็ได้ให้คน เป้าหมายหลักก็คือให้คุณผู้อ่านซื้อหนังสือของเราอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะหาว่ารายการเที่ยวกับธรณ์มาขายกันลูกเดียวซึ่งจริงๆเราก็เป้าหมายอย่างนั้นนะฮะเพียงแต่
ฮะรายการนี้ทำมาเพื่อขายเพราะว่าเราไม่ได้มีสปอนเซอร์สนับสนุนรายการนะฮะ
อีกหน่อยจะ แต่เพื่อให้
พี่วิทยาสั่งมาเป็นอย่างดีว่าทำยังไงก็ได้จะ จัดรายการจะแก้ผ้าจะอะไรก็ตามขอให้มียอดขายออกมา
ก็จะพยายามอยู่นะครับแต่ยอดขายย่อมมาพร้อมกับสาระความรู้เพื่อให้เห็นว่ารายการนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นรายการธรไดเรก
ไดเรกเหมือนกับเซลล์เลยนะ
มันทีวีไดเรก
มัน
<laughs> อ๋อ
อะไร
คล้
เหมือนกับเซลล์
innovation อะไรนั่นป่ะ
ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตามรอยทางรักสองเล่มของผมมีอะไรอยู่บ้าง
ไม่มุมนี้ใคร ช่างสรรหาตรงสะพานป่ะอาจารย์
ให้ อันนี้ให้ทักถ่ายไปเลย คือมันไม่สะสมฝีมือ ตรงสะพานครับหยุดนิดนึงนะครับ
อืม
ปราสาทที่คุณ
สะพานอะไรล่ะอยู่ดีก็ตรงสะพาน
เดี๋ยวซิ ปราสาทที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือปราสาทที่มียอดนิยมอันดับหนึ่งของโลกนะฮะติดฮอตชาร์ตของปราสาทสุดยอดของโลกติดต่อกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับนี่คือปราสาทนอยชแวงสไตน์อยู่ที่แคว้นบาวาเรียตอนใต้ของแคว้นบาวาเรียเป็นปราสาทที่โรแมนติกที่สุดแล้วก็เป็นปราสาทที่ดิสนีย์เนี่ยนำไปใช้เป็นไอเดียในการทำตราดิสนีย์แลนด์รวมทั้งปราสาทที่ซินเดอเรลล่า
อืม อืม
เจ้าหญิงนิทรา หรือใครก็ตามที่ชอบโดนขังอยู่ในที่สูงเนี่ย
อืม
คือต้องอยู่ในหอคอยในสไตล์อย่างนี้
อืม
เราตอนนี้เราเดินเราผ่านปราสาทมาแล้วนะฮะเราก็ออกมาเดินดูปราสาทที่สะพานมาเรียนบรุกเคซึ่งเป็นสะพานที่คิงลุดวิกเจ้าของคนที่สร้างปราสาทแห่งนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างสะพานแห่งนี้เพื่อที่ว่าจะได้เดิน ทอดพระเนตรชมปราสาทที่งดงาม
อืมฮึ ครับ
ต่อครับ
เป็นช่วงเดือนตุลาป่ะอาจารย์ใบไม้เริ่มผลิเอ้ยเริ่มร่วงเหลืองเปลี่ยนสี
มันร่วงตรงไหนวะมันเห็นได้ชัดๆว่าใบไม้เริ่มผลิเปลี่ยนสีใช่เพราะมันผลิไม่เล็กมันไม่ได้ร่วง
มันเปลี่ยนสีป่ะอาจารย์ อ่า
นี่เป็นช่วงเดือนพฤษภาคม
ออนเลยครับ
นะฮะต้นเดือนพฤษภาคม ดอกเข้าสู่ ฤดู สปริงไทม์
สปริงอือฮึ
หรือฤดูใบไม้ผลิซึ่ง
มะนาวอร่อยดีนะ
ดีเดี๋ยวกินต่อ จะเห็นได้ว่าปราสาทแห่งนี้นี่มันสั่นนิดหน่อยเพราะว่า
สะพานมันสั่น
ไม่เพราะว่าทัดเขย่าเล่น
อ๋อ
ตัวนี้หนูดาวกำลังกินมะนาวอยู่
แล้วสองลูกและเด็กสองคนนั่นคือลูกไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ย
ใช่
ยังอยู่ในสายตาอยู่ไง
ก็นี่ไงพาลูกเที่ยว โอ้มี
ปล่อยให้ไปไกลๆได้
ก็ฝึกไว้แล้วฝึกไว้หมด เห็นไหมฮะยืนอยู่กันนี่เป็นทะเลสาบเมื่อกี้มีถนนเนี่ยไม่
อือฮึ
แล้วเมื่อกี้วิ่งกิ้งลงมาก็ลงทะเลสาบไปเลย
เคยขึ้น เดี๋ยวกลิ้ง
เฮ้ย
นี่เป็นปราสาททะเลสาบที่เรียกว่าแอลป์ซีนะฮะอยู่ติดกับหมู่บ้านโฮเฮนชวานเกาซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมปราสาท
อืม
นอยชแวงสไตน์ผมไปนอนที่นี่มา2 ครั้งแล้วพาลูกไปเนี่ยก็พาไปนอนที่นี่เช่นกันนะครับ
อย่างที่บอกว่าแม่ผมไปมาแล้ว
สวยงามมากแม่ถูก
อืม
แม่ถูกแม่ได้รับรางวัลอะไรสักอย่างไม่รู้ได้เที่ยวยุโรปอ่ะ
นิดนึงครับหยุดนิดนึงครับ
เออ
จับรางวัลได้
จะเห็นได้ว่ารอบๆนี้เนี่ยก็มีเคหาสน์มีคฤหาสน์เก่าๆหลายแห่งนะฮะ
ครับ
จะรูปแบบของ หมู่บ้านรวมทั้งรูปแบบของอาคารแบบเยอรมันแบบแท้อันนี้เป็นตอนนี้เขาดัดแปลงอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
เจ้าของนี้ต้องเป็นแบบมหาเศรษฐีนะสมัยก่อนที่สร้างได้แบบนี้
เขาเพิ่งสร้าง
อันนี้เพิ่งสร้างอาจารย์
<laughs> ใช่
โธ่ ผมนึกว่า สร้างตั้งแต่สมัย เก่าแก่
เหมือนกันแหละ ต้นไม้หมู่บ้านแห่งนี้ชอบนะครับผมไปมานอนผมไปหลายครั้งเพราะผมชอบไป หมู่บ้านมันสบายยิ่งตอนค่ำๆเนี่ยคนไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะเดินเที่ยวหมู่บ้านไม่มีคนเลยอันนี้เป็นถนนตรงไปสู่ปราสาทอีกแห่งหนึ่งชื่อโฮเฮนชวานเก่านะฮะ
เดินเล่น อืม
คือมันเหมือนอยู่ในนิยายเงียบๆเดินไป
อืม
ใช่แล้วก็มีเด็กคนนี้โผล่มา
เรื่อยๆอารมณ์ นะเด็กมาอีกคนหนึ่ง
อีกคนจะสังเกตได้ว่าคน
โอ้กระเป๋า
กระเป๋านะ
นึงถือเป้
ทำไมกระเป๋ามันใหญ่เงี้ยมีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ นี่อันนี้คน
เราใช้วิธีผลัดกันในพาลูกเที่ยวจะอธิบายไม่หมดอยู่นิดนึงครับ
คือนี่คนพี่ต้องหนักหน่อย
ในพื้น ไม่คนละวัน
อ๋อ
แล้ววันไหนก็ต้อง
ในกระเป๋ามีอะไรฮะ
ในกระเป๋ามันแต่งนั้นไม่ต้องเป็นเป้ นะฮะเป็น
นะฮะในเป้
เป้สะพายหลังอืม
เป้ที่รับแรง
อืม
ยืดหยุ่นได้ด้วยมันจะมีสปริงเล็กๆซื้อที่อเมริกา8
อืมฮึ
เหรียญ
อืม
ซื้อมาจาก eBay แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีขวดน้ำ
อืม
ซึ่งไม่มีน้ำ
มันหนักเนอะใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเรามีแต่ขวดเพราะว่าจะไปน้ำบ่อหน้า
อืม
อืม
จริงๆไม่ใช่คำว่าน้ำก๊อกหน้านะฮะเพราะว่าน้ำในเยอรมันกินได้หมด
อ่าฮะ
อืม
นะฮะ ในทะเลสาบ
ขวดน้ำนี่ของเด็กสองคน
เด็ก2 คน
ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ฮะ
ผมไม่กินน้ำ
เออกินแต่เบียร์
ใช่ แม่กินแต่แม่ชอบยัดแม่ก็แม่ไม่ถืออะไรเลย
แม่ก็ฝากลูกไป
แล้วก็มี
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวใช่เสื้อกันหนาวต้องมี
อืมฮึ
อืม
แล้วก็กันฝนได้แบบเป็นแบบละอองได้นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็มีกล้อง
กล้องนี่ของพ่อนี่
ไม่ของลูกเลยแยกไปเลยลูกกล้องต้องของลูกลูกจะต้องมีกล้องแล้วต้องถ่ายแล้วต้องทำรายงานมาให้
โอ้โหแบบใช้ทุนเลยนะเนี่ย
โอ้โห หนังสือที่เขียนออกมานี่คือรายงานของลูกใช่ไหม
<laughs> ใช้ทุน
ไม่ใช่คือต้องฝึกให้ลูกทำรายงานนะฮะ
เออ
อ๋อ
แต่ต้องมีแล้วลูกจะได้ถ่ายรูปไว้เผื่อในอนาคตตกงานหรือไม่มีอะไรกินก็จะได้
ไป
รับจ็อบถ่ายรูปรับปริญญาก็ได้อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็โอ้ยมันมีเยอะว่ะมี ดินสอต้องจดทัดต้องจดไอ้นั่นทุกอันแต่ตอนหลังๆฉลาดแล้วก็เลยใช้วิธีถ่ายหมดทุกอย่าง แล้วค่อยไปลอกกันที่หลัง
เออ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราต้องจดข้อมูลเดี๋ยวนี้เรากล้องดิจิตอลถ่ายไม่อั้นเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นมันก็ทัดก็เปลี่ยนมา
อืมก็คือแล้วน้องก็ต้องทำอะไรบ้างเวลาไปถึงสมมุติว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ถ่าย
ปราสาทนอยเนี่ย
ไปถึงที่ไปนอยชแวงสไตล์ปุ๊บถ่ายรูปแล้วจด
ต้องไปถ่ายแผนที่ก่อน
ถ่ายแผนที่
แล้วต้องชี้เพราะผมจะออกข้อสอบ
อืม
คือสมมุติถ้าเกิดไปถึงตอนเย็นต้องมี
เคยลูกเคยบอกว่าผมไม่ไปแล้วมีไหม
ไม่มี
อืม
คือมันก็สนุกอะเที่ยวอะเพราะฉะนั้นตอนเที่ยวเนี่ยคือตอนเรียนเนี่ยบังคับอะไรมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่สนุกก็ผมก็ไม่ค่อยอยากบังคับ
อืม
เพราะว่ามันไม่สนุกอยู่แล้ว แต่ตอนไปเที่ยวเนี่ยมันสนุกเพราะฉะนั้นข้อแลกเปลี่ยนมันเกิดขึ้นได้
อ
อื
ื
นั่นแหละคือ
ม
ม
เหตุผลว่าทำไมต้องออกหนังสือ
นี่คือ ทริคหนึ่งที่ทำให้มันก็ทำให้เด็กกลายเป็นคน
สังเกตช่างสังเกตสังเกตจดจำ
ช่างสังเกตหรือเป็นคนที่ มีวิธีการทำรายงานการเขียนการอะไรได้
อืม
นะฮะก็มีแผนที่มีอะไรหลายๆเทคนิคเยอะ
ดีดี เสร็จแล้วก็ต้องมาเขียนว่านี่คืออะไรไปยังไงในที่นั่นมีความสำคัญยังไง
ก็เริ่มกันตอนเช้าเลยว่าจะไปปราสาทต้องไปทางไหนปกติผมไม่ถ้าเกิดพาลูกไปเนี่ยซื้อตั๋วอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะพยายาม ให้ลูกกับหนูดาว
เป็นคนจัดการ
ส่วนใหญ่จะให้ลูกไปแต่มีหนูดาวยืนคุม ผมเหรอ
ถ่ายรูป
ไม่
เดินหาเบียร์กิน
<laughs> เดิน เดินเดินโฉบไปโฉบมา
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เบรกในช่วงนี้ก่อนนะครับ นี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะวันที่ 27 ตุลาซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติแล้วนะครับไปเจอกันได้ครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันนี้อาจารย์ธรก็จะอยู่เรียกว่าถ้าดูรายการนี้จบปุ๊บจับรถออกไป ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็น่าจะทันกันพอดีนะฮะก็ไปเจอตัวเป็นๆของอาจารย์ธรได้แล้วก็ใครที่จะซื้อหนังสือในงานก็จะมีส่วนลดพิเศษผมเข้าใจว่าน่าจะลดกันไม่ต่ำกว่า
อืม 20 เซน
20% ในแทบจะทุกๆปกนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังอยู่กันที่ หมู่บ้านแห่งนี้ฮะโฮเฮนชวานกาว
เดี๋ยวไปแล้วย้ายแล้วเบื่อแล้วอยู่มา3 อาทิตย์แล้ว
อยู่มา 3 วีคแล้ว
นะฮะตอนนี้เราย้ายแล้วครับเรากำลังจะย้าย
นะฮะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราทั้งหมดได้บน YouTube นะครับเข้าไปที่ youtube.com พิมพ์หา ASTV Manager Video หรือจะเป็น youtube.com ทอนทัวร์ทีวีอันนี้ก็จะเป็นเว็บของ รายการโดยตรงเลยนะฮะ พิมพ์หาย้อนหลังกันดูนะครับและก็ถ้าติดตามข่าวสาร Facebook พิมพ์สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือจะเป็นเพจส่วนตัวของอาจารย์ธรก็พิมพ์ชื่ออาจารย์ธรนะ THON ธร ในนั้นก็จะมีเรื่องราวการทำงานชีวิตประจำวันการตรวจการบ้านเด็ก การไปหาอะไรกินหรือการ
นี่พี่ปีเตอร์
อ๋อใช่ล่าสุดมีถ่ายคู่กับปีเตอร์ฮะ
โอ้โหใช่
รู้ไหมว่ามีเว็บต่างๆที่เอารูปที่ผมถ่ายไปลงเท่าไหร่
จาก เท่าไหร่
เพียบ เริ่มจากซุปเปอร์บันเทิงเนี่ยแหละ
อ๋อเนื่องจากว่าปีเตอร์กับแฟนเขาไม่ได้ลงรูปในเพจของเขา
ไม่เขาขอ ไม่ให้ไม่มีช่างภาพ
อ๋อ
แล้วก็เลยโดนกล้องอันนี้ไป แล้วเขารู้ยังไง
ใคร
ปีเตอร์
ไม่ได้คุยกันอีกเลย
<laughs> ก็ลองเข้าไปดูนะครับเพจของอาจารย์ธรนะครับใน Facebook THON ธรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเที่ยวเยอรมันกันต่อฮะ